สวัสดีครับ นานแล้วก็ไม่ค่อยได้มาคุยกันเลยเนาะ ลุงกำลังขับรถไปดูหน้างานแล้วก็นั่งคิด คิดถึงไอ้ต้นข้าวแหละ <laughs> ก็คิดอยู่ว่า ทำไมต้องมารักไอ้เด็กคนนี้ด้วยวะ <laughs> มันเป็นคำถามที่ถามตัวเองตลอดเวลา <laughs> ทำไม ยิ่งรู้จักน้องมันก็ยิ่งรู้ ยิ่งรู้จักไอ้ต้นข้าวก็ยิ่งรู้ว่ามันมันเป็นเด็กธรรมดาจริงๆแบบเด็กธรรมดาเลยอะ เด็กธรรมดาเลยอะ ร้องเพลงเก่งใช่เก่งเขามีความ เพียรพยายามฝึกฝนของเขาอะจนเขาร้องเพลงเก่งมาก ล่าสุดเนี่ย เห็นคุณยายบอกว่า เพลงไอ้ดวงตาดวงใจอะปกติต้นข้าวร้องอะต้นข้าวจังหวะที่เสียงสูงอะ เขายังต้องใช้การหลบเสียงทำเสียงหลบนะเพื่อที่จะขึ้นจังหวะสูงได้อะหมายถึงว่า น้องขึ้นสูงไม่ได้เลยใช้เทคนิคการหลบเสียงเอาอย่างเงี้ยนะเพื่อที่จะเพื่อจะร้องผ่านท่อนนั้นไปได้แต่ปัจจุบันเนี่ย คุณยายบอกว่า ต้นข้าวสามารถร้องสูงได้แล้วหมายถึงว่าร้องเต็มเสียง ได้แล้วไอ้ไอ้ท่อนที่ว่าต้องหลบเสียงอะแต่ลุงก็ยังไม่ยังไม่ได้ฟังขนาดนะว่า มันเป็นยังไงอยากฟังเหมือนกันนะเดี๋ยวเอามาฟังแยกเอ่อหมายถึงว่าฟังให้มันเทียบกันว่า เสียงหลบเสียงไม่หลบเป็นไงวะอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่รู้คลิปไหนอะประเด็นเออ ลุงก็ ด้วยความที่น้องเขารับลุงเป็นเป็นเพื่อนใช่ไหมลุงก็ไปดูรูป รูปหลายๆรูปมันรูปที่ลุงเอามามันมาจากไหนมันมาหลายจากจากจากหลายๆที่นะที่ลุงไปค้นสืบค้นนะ คือไปหาเนี่ยเพราะว่า อย่างเช่นว่า ในเพจ <laughs> บอกไปได้ไหมน่าจะได้นะในเพจของโรงเรียนน้องอ่ะ มันก็มีรูปเก่าๆเยอะเลยแต่ว่าในจำนวนรูปอ่ะมันมีรูปของโรงเรียนทั้งโรงเรียนรู้ไหมมันจะมีรูปนักเรียนเต็มไปหมด ลุงก็ไปค้นหารูปของน้องอยู่ในเว็บในมันเหมือนกับมีรูปกองอยู่เป็นเป็นภูเขาอะแล้วลุงก็ไป search ไปขุดๆหารูปเก่าๆของน้องอะไรเงี้ย สมัยที่เขาเป็นเด็กอะไรเงี้ย เออกว่าจะหาเจอแต่ละรูปเนี่ยโอ้ไม่ใช่เรื่องง่าย เออแต่ว่าล่าสุดเนี่ย ต้นข้าวเขารับลุงเป็นเพื่อนเนาะในเฟซอะ ลุงก็เลยได้เห็นรูปของน้องที่สมัยที่น้องเด็กๆอยู่ เด็กๆอยู่ที่เขาไม่ได้แชร์ให้กับสาธารณะนะมีบางรูปที่ว่าเขาแชร์แต่ว่าเขาแชร์ให้สำหรับเพื่อนของเพื่อนถึงเห็นเท่านั้นเพื่อนของเพื่อนเห็น แล้วลุงก็เลยไป บางอันลุงลุงว่ามันน่ารักดีลุงไปคอมเมนต์นะว่ารูปนี้น่ารักอะไรเงี้ยแล้วกดไลค์กดอะไรเงี้ย แต่พอว่าพอลุงไปกดไลค์กดอะไรเงี้ยมันทำให้เพื่อนของลุงอ่ะ เห็นไปด้วยเพื่อนของลุงก็คือ ก็คือคนอื่นนะเพราะว่าลุงลุงรับตอนนี้ลุงด้วยความที่ลุงพยายามที่จะโปรโมทช่วยน้องนะลุงเฟซบุ๊กลุงอ่ะลุงเลยรับคนไปหมดเลยไม่ได้ ว่าจำเป็นต้องเป็นเป็นเพื่อนลุงจริงๆอ่ะใครก็ช่างที่แบบ อ่าแอดเข้ามาเป็นเพื่อนลุงลุงรับหมดแบบนี้ครับมันก็เลย กลายเป็นว่าตอนนี้ลุงไม่กล้ากดไลค์น้องเลยเพราะว่าพอไปกดไลค์รูปไหนปุ๊บมันทำให้คนอื่นเห็นด้วยไง <laughs> ประมาณนั้นไม่รู้ว่าน้องเขาจะ happy หรือเปล่าที่มันเป็นอย่างนั้น ลุงก็เลยไม่กล้ากดก็แค่ดูเฉยๆรูปเขาเยอะไหมก็ก็ถือว่าเยอะนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอืมไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีรูปแบบ ตอนเด็กๆนะที่ลุงเห็นแต่ลุงไม่บอกนะว่ามาจากลุงไม่เห็นจากไหนนะบอกไม่ได้ <laughs> รูปแบบตอนเล็กๆเลย แล้วเมื่อวานไม่มันมี เมื่อวานว่าเออน่าจะเป็นเมื่อวานก็คือ cover page ของแม่น้องอ่ะลุงเป็นเพื่อนกับแม่น้องด้วยเนาะ เขาจะมีรูปเด็กสี่คนอ่ะใน cover page เขาอ่ะ เออ แล้วก็ไอ้ต้นข้าวมันเหมือนเพิ่งมาเห็นเว้ย มันก็เลยมาถามมันเลยมาถามแม่มันบอกแม่อันนี้หนูเหรออะไร <laughs> แม่มันบอกใช่สองรูปแรกมันจะมีสี่รูป สองรูปแรกอ่ะจะเป็นรูปต้นข้าวอีกสองรูปแสดงว่าต้นข้าวแสดงว่าแม่แม่ไอซ์เนี่ยเขามี เขามีลูกแค่สองคนเหรอมั้ง เออส่วนอีกสองรูปทางขวาเนี่ยเป็นรูปน้องไนท์นะน้องสาวของต้นข้าวถ้า ใครเพื่อนๆเป็นแฟนคลับต้นข้าวคงเห็นแล้วมั้งน้องน้องของต้นข้าวโอ้น่ารักนะเห็นอย่างที่ลุงบอกใช่ไหม น้องไนท์น่ารักมากเลยอืม คราวที่แล้วที่ลุงไปลุงก็ซื้อตุ๊กตาไปฝากน้องตัวหนึ่ง โอ้เล่ามันก็ไปเรื่อยฮะ แล้วลุงติดภารกิจหลายอย่างนะคือลุง ลุงไปบอกเด็กๆอยู่วัดอ่าวัดใต้อ่ะแล้วก็ ลูกสาวไอ้ป้าจุ๊บแจงอ่ะลุงตั้งใจว่าจะหาตุ๊กตาไปให้ ไอ้เด็กวัดใต้มันเยอะมากเลยวันนั้นลุง ลุงได้ตุ๊กตาไปสองอัน เป็นรูปหัวใจสองอันลุงก็จะไปแจกเด็กใช่ไหม ปรากฏว่าพอเข้าไปที่โรงเรียนอ่ะไอ้เด็กๆที่เป็นที่มันมาร้องฝึกร้องเพลงกับกับ หลวงพ่อณัฐพลอ่ะพระอาจารย์นัทนั่นน่ะ แล้วก็ครูติ่งอ่ะเยอะมากโอ้สี่ห้าหกคนเลยก็เลยกลายเป็นโอ้โหมัน ตุ๊กตาไม่ครบเด็ก <laughs> ไอ้คนที่มันไม่ได้มันก็หน้าแบบหน้ามันเซเบอ่ะภาษาอีสาน <laughs> หน้าแบบมันมันอารมณ์มันอยากเด็กเนาะเด็กเล็กๆมันก็เห็นตุ๊กตามันก็ดีใจไงเออ ก็เหมือนต้นข้าวสมัยก่อนที่มันไม่มีของเล่นนะอารมณ์แบบนั้นไง ลุงก็เลยติดภารกิจว่า รอบนี้ไปเนี่ยต้องไปหาตุ๊กตาให้เด็กๆนะ แล้วก็ทีนี้ถ้าจะไปซื้อในห้างเหมือนที่ซื้อให้ต้นข้าวเนี่ยน่าจะโดนเยอะ <laughs> เพราะว่า ตุ๊กตาในห้างมันก็แพงเนาะทีนี้ปรากฏว่า ปีหนึ่งอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอยู่ราชบุรีมันมีโรงงานนี่ไงโรงงานที่ตอนนั้นต้นข้าวเขาไป ไปร้องเพลงแล้วเจ้าของโรงงานเขาเอาตุ๊กตาตัวใหญ่เริ่มหมีอ่ะมาให้อ่ะเออนั่นแหละไปซื้อที่โรงงานนั้นน่ะได้ถูกเออ <laughs> สงสัยลุงต้องไปซื้องานว่ะ ซื้อสักหน่อยหนึ่ง เอาไปแจกเด็กเนาะเออน่าจะดี โอเคนี่ภารกิจของลุง แต่แต่ถึงตอนนี้นะ ลุงยังสงสัยตัวเองนะเอ๊ะทำไมต้องมาชอบไอ้เด็กนี้แบบ มาเอ็นดูมันนะมันก็เป็นเด็กธรรมดาจริงๆนะต้นข้าวเป็นเด็กธรรมดาจริงๆเลยเด็กจริงๆเลยเด็กเล็กๆเลยนี่แหละ <laughs> อายุสิบสี่ขวบมสองก็ ตอนที่ลุงอยู่มสองลุงทำอะไร รู้จักความหรือยังก็รู้รู้เรื่องประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าเทียบกับต้นข้าวแล้วต้นข้าวรู้มากกว่า เพราะว่าเด็กคนนี้เขาผู้ใหญ่เขา รอบตัวเขาเยอะเนาะแล้วเขา สอนอะ เออย่าเขาก็สอนมาตลอดแล้วก็ น้องก็ เป็นเด็กก็จริงแต่ว่าเขาผ่านประสบการณ์ที่เหนือกว่าเด็กทั่วไปเขาผ่านการไปเปิดหมวกไปประกวดนั่นนี่โน่นนะมันมันแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนยังไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้เนาะมันมันหล่อหลอมคน ให้ ยังไงวะให้เติบโตอ่ะ ให้มีความคิดมีความคิดความอ่านนะ ดังนั้นไอ้ต้นข้าวมันก็เลยเป็นเด็กที่ถึงจะเป็นเด็กมันก็มีความเป็นเด็กในในความเป็นเด็กมันก็มีความเป็น ความเป็นผู้ใหญ่แหละจะเรียกอะไรมันรู้จักความอย่างเงี้ยนะ เออแต่ก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมต้องรู้สึก เอ็นดูเด็กคนนี้เป็นพิเศษ ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับลุงนะบอกเลยว่าเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับลุงลุงไม่เคย คลั่งดาราหรืออะไรแบบนี้ไม่ไม่รู้สึกแล้วแล้วลุงว่าที่ชอบที่แบบเอ็นดูไอ้ต้นข้าวเนี่ยก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแฟนคลับหรืออะไรแต่รู้สึกเหมือนลูกเลยอ่ะเหมือนลูกหลานแบบนี้เลยรู้สึกแบบนั้นจริงๆรู้สึกแบบนั้นจริงๆเออ เสียดายว่าลุงไม่ค่อยมีตังค์เนาะ หมายถึงว่าไม่ได้เป็นลุงที่ร่ำรวยอ่ะ ไม่งั้นเหรอมึง เปิดค่ายเพลงให้มันเลย <laughs> เสียดายลุงลุงไม่ค่อยรวยลุงไม่มีตังค์ โอ้ยหนวดยาวมากเลย <laughs> เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดจะไป เดินทางไปไปหาต้นข้าวเนี่ยต้องต้องได้โกนหนวดอะ ช่วงที่ไม่ได้ไปก็เลยไว้หนวดสักหน่อย แล้วเมื่อเช้านี่คิดอยู่นะว่าเอ๊ะหรือเราจะโกนหนวดให้เกลี้ยงเลยดีไหม <laughs> ประเด็นก็คือ โกนหนวดไม่ได้มันจะเหมือนหลวงพ่อจริงๆ ข้างบนลุงก็หัวหัวโล้นแล้วเนาะหมายถึงว่าโกนผมเรียบร้อยหมดเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเกลี้ยงอีกอะ มันก็เหมือนหลวงพ่อเลยดิเหลือแต่คิ้วอะ เข้าวัดไปเขาก็คิดว่าเป็นพระทีนี้ <laughs> ให้ไว้หนวดเถอะ ไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีให้มันมีความต่างมั่ง เออเป็นหลวงจีนผู้ศีลอะไรแบบนี้ ก็มีความสุขดีนะพูดถึงก็ไม่ไม่รู้ยังไงแหละชีวิตเขาต่อไปเห็นประเด็นดราม่งดราม่าอะไรลุงก็ขี้เกียจสนใจอ่ะ ลุงก็ดูแต่น้องแหละเออ ไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไงเนาะ ก็ติดตามน้องเอ็นดูเขาติดตามชีวิตของเขาการเจริญเติบโตของเขาอะ ห่างๆน่าจะดีกว่า ถึงน้องน้องจะรับลุงเป็นเพื่อนในเฟซแต่ลุงก็ไม่ได้ ลุงก็ไม่ได้โทรหาบ้าบอนะหมายถึงว่าหรือว่าชวนคุยบ้าบออะไรอย่างเงี้ยลุงไม่ ไม่รู้ดิลุงว่า ลุงอาจจะคุยเท่าที่จำเป็นต้องคุยถามจำเป็นที่เท่าเป็นต้องถามแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ถามแหละ จะไม่คุยจะไม่อะไรจะจะเงียบๆนอกจากว่าน้องจะจะทักมาหรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าน้องทักมาก็คือทักมาบอกว่า <laughs> ให้ลุงให้ลุงลบคลิปอันนั้นหน่อย <laughs> โดนสองรอบแล้วลุง <laughs> เออ ล่าสุดก็ตามที่เล่าแหละ น้องบอกว่าที่ที่ลุงลงอ่ะมันน้องไม่มันแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยน้องน้องอายอะไรเงี้ย <laughs> ลุงไม่ลุงก็ว่ามันน่ารักดีไง เออ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร <laughs> เออ ไม่รู้เล่าอะไรวะ